สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีไม้โกสนมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำกันในกระถาง 8 นิ้วครับผมราคาเพียง 220 บาทเท่านั้นครับผมจัดส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางให้กับคุณลูกค้านะครับ เริ่มจากกระถางแรกกันเลย ต้นนี้นะครับเริ่มจากกระถางแรกต้นนี้นะครับมีชื่อว่ามั่งมีทรัพย์นะครับผมมั่งมีทรัพย์สวยๆแบบนี้เลยครับผมในกระถาง 8 นิ้วนะครับราคา 220 บาทครับผมจัดส่งฟรีครับลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0652033082 ไลน์เบอร์โทรศัพท์ 0652033082 ครับผมต้นนี้มั่งมีทรัพย์นะครับสวยมากครับ ต้นต่อไปครับผมนะครับต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผมเศรษฐีหาดใหญ่สวยๆแบบนี้เลยครับผมราคา 220 บาทครับผมตัวนี้เศรษฐีหาดใหญ่ครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับต้นนี้เศรษฐีหาดใหญ่ครับผมต้นนี้ก็จะได้ 3 ช่อ 3 กิ่งด้วยกันเลยครับผมต้นนี้เศรษฐีหาดใหญ่ 220 บาทครับผม ต้นต่อไปครับผมนะครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่ามณีนคราชนะครับผมมณีนคราชต้นนี้ครับผมสีสวยมากครับผมในราคา 220 บาทครับผมจัดส่งฟรีครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าขุนเหล็กนะครับผมขุนเหล็กในกระถาง 8 นิ้วครับผมราคา 220 บาทเช่นเดียวกันครับผมต้นนี้ขุนเหล็กนะครับสีสวยแบบนี้เลยครับผมขุนเหล็กสวยๆแบบนี้นะครับ220 บาทจัดส่งฟรีครับผม ต้นต่อไปครับผมนะครับต้นนี้มีชื่อว่ายอดขุนพลนะครับผมยอดขุนพลต้นนี้ก็ 220 บาทครับผม2กิ่งด้วยกันเลยครับผมต้นนี้ยอดขุนพลครับผม 220 บาทครับผมจัดส่งฟรีนะครับ ไปกันที่ต้นต่อไปครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่ารวยทันใจนะครับผมรวยทันใจต้นนี้ในราคา 220 บาทครับผมจัดส่งฟรีให้กับคุณลูกค้าครับผมต้นนี้รวยทันใจครับผมลูกค้าท่านไหนนะกำลังมองหารวยทันใจในกระถาง8นิ้วก็แนะนำต้นนี้ไปได้เลยนะครับผม 220 บาทจัดส่งฟรีครับผมรวยทันใจสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมนะครับต้นนี้มีชื่อว่าหยาดมณีนะครับผมหยาดมณีสีสวยแบบนี้นะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจครับผมหยาดมณีนะครับใบยาวอย่างนี้นะครับทรงก็จะสวยแบบนี้เลยครับผมราคา220 บาทครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมนะครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเพชรอำนาจนะครับผมสีสวยๆแบบนี้เลยครับผมเพชรอำนาจต้นนี้นะครับราคาเพียง220 บาทนะครับเพชรอำนาจต้นนี้ครับผมก็จะได้สีสวยฟอร์มสวยแบบนี้เลยนะครับเพชรอำนาจต้นนี้220 บาทจัดส่งฟรีครับผม ต้นนี้นะครับต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเทพรักษานะครับผมเทพรักษาต้นนี้ครับ220 บาทเช่นเดียวกันนะครับผมก็จะได้ทั้งหมด4ช่อ4กิ่งด้วยกันเลยครับผมเทพรักษาครับผม220 บาทจัดส่งฟรีครับผม ต้นต่อไปนะครับต้นนี้มีชื่อว่าสยามนะครับผมสยามต้นนี้นะครับผม3ช่อด้วยกันเลยนะครับต้นนี้สยามราคา220 บาทเช่นเดียวกันนะครับ จัดส่งฟรีครับผมต้นนี้นะครับสยามนะครับผม ต้นต่อไปนะครับต้นนี้มีชื่อว่าท่าเสด็จนะครับผมท่าเสด็จต้นนี้สวยมากครับผมราคา220 บาทเท่านั้นนะครับผมท่าเสด็จต้นนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ 065-203-3082 ครับผมต้นนี้ท่าเสด็จนะครับ ตอนนี้ผมก็มาแนะนำต้นไม้ถึงตรงนี้นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจอยากรับชมไม้สายพันธุ์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 065-203-3082 ครับผมไลน์เบอร์โทรศัพท์ 065-203-3082 ครับก็ฝากคุณลูกค้าด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาแนะนำไม้ถึงตรงนี้นะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ